ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์กรรัชมากเจริญนะครับ รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับเข้ามาร่วมกับ EdTex นะครับในการที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริมนะครับในกิจกรรมแล้วก็ในงาน EdTex นะครับซึ่งในงาน EdTex เนี่ยจะประกอบไปด้วยการที่เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางเทคโนโลยีนะครับที่จะมีบุคคลหลากหลายแล้วก็ ศูนย์รวมนะครับแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของการกระบวนการแล้วก็เครื่องมือที่เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน แล้วก็นำไปใช้ในการประยุกต์นะครับในอาชีพต่างๆ หรือกระบวนการเรียนการสอนของเราได้ ซึ่งงานนะครับจะจัดในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับถึงวันที่ สอง กันยายน ซึ่งปลายปีนี้นะครับเราจะได้พบกันที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี้ครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนเลยนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นแวดวงทางการศึกษา หรือแวดวงทางเทคโนโลยีนะครับเข้ามาร่วมกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับ